สวัสดีนะครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับรายการดูดวงชะตาผ่าดาวแบบเจาะลึก ที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าเส้นทางชีวิตของท่านเองมากยิ่งขึ้น ผ่าดาวด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว จากดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต วางแผนอนาคต และเสริมดวงสิริมงคลของตัวของท่านเอง ก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับสไครบ์กดติดตามช่อง YouTube กด Super Thanks เยอะๆ กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีตรงถึงบ้านทันทีอย่าง Delivery นะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุข มีความร่ำรวยและความสำเร็จทุกๆท่านกันเลยนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เปิดว่าดวงดาวอิทธิพลในเดือนนี้จะมีดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ และจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของท่าน นะครับ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีของดีให้ นะครับ แจกบทสวดมหามงคลฟรีนะครับ ให้คุณนำไปสวด นะ เพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับ เออเดี๋ยวคุณก็แคปไปแล้ว คัดลอกไปได้นะครับ แล้วไปสวดตั้งใจสวดจะประสบความสำเร็จ นะ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีดวงแรกก็จะมีดาวพระอังคาร อังคารย้ายเนี่ยเป็นอุจจาวิราชในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบห้า เข้าสู่ราศี ธนูนะครับ อยู่ในเรือนพฤหัสบดีเป็นคู่สมพล นะ ในดวงชะตาคุณก็จะมีกำลังเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง และตามด้วยดาวพุธเสริฐ ทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีนะครับ พุธนี้ เสิร์ชเนี่ยช่วงแรก นะครับ เข้าสู่ราศีพิจิก นะ ในดวงชะตา นะครับ อยู่ในเรือนอังคาร นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังคำพูดอย่างต่อเนื่อง คำพูดเหน็บแนมนู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาก็คืออิทธิพลดาวอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยย้ายเป็นเทวีโชควันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศี ธนู นะครับ ในดวงชะตาอยู่ในเรือนพฤหัสบดี นะ ส่งผลให้คุณเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ชอบความอบอุ่นนะครับ ต่อมาดาวพระศุกร์ ย้ายวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศุกร์นี้ย้าย นะครับ ก็เข้าสู่ราศีธนูอีก นะครับ เป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบกผันฟันฉงฉิง นะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ละราศี บางคนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ว่าไป นะครับ ต่อมาอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็จะพัก ดาวพฤหัสบดีพักวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด เวลา เจ็ดโมงสามสิบหกนาที นะครับ พฤหัสพัก นะ ดังคำพยากรณ์ที่ว่าจะแพ้แก่สมณชีพราหมณ์นักปราชญ์และนักบวช นะ ขนาดดาวอ่อนกำลังยังให้โทษกับผู้ที่คิดร้าย เพราะฉะนั้นคุณจำไว้นะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พยายามรักษาศีลธรรมเข้าไว้ ความดีจะคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ก็ขอให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ เพราะดาวพฤหัสบดีก็กลับเข้าสู่ราศี เมถุน ตำแหน่งเป็นประเกษตร นะครับ ในดวงชะตาก็อยู่ในเรือนดาวพุธ นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นในการตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ต่างๆให้เต็มที่นะครับ เออ ต่อมาก็คืออิทธิพลดาวพุธอีก พุธก็จะเสริฐอีก พุธเดินเร็วครับ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ช้าอยู่ใหญ่นะครับ พุธเสริฐ ยี่สิบหก ธันวาคม หกแปด เวลา ตีสี่สี่สิบแปด คุณจะเห็นได้ว่าอิทธิพลดาวพุธเนี้ย มาอยู่ในเรือนพฤหัสในราศีธนูเป็นประเกษตร แต่ไม่ใช่ครับ เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันจะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลัง ดาวพุธก็มีกำลังเป็นเกษตร ต่างคนต่างมีกำลังมีอำนาจในตัวเอง แต่ไม่มีสิทธิ์ขายบ้าน เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถทำนู่นทำนี่ได้ นะครับ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในดวงชะตา นะเอ่อก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเล็งแต่ขนาดนี้สติปัญญาความรู้ความสามารถยังไงก็เต็มเปี่ยมมีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับในดวงชะตาแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันนะเพราะฉะนั้นบทสวดนี้พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์มหายัน ดวงนโมพุทธายะโภคทรัพย์ครอบจักรวาลนะครับขอให้คุณสวดมนต์ตามนี้ได้ นะเคล็ดลับก็คือให้สวดวันละเก้าจบเป็นมงคล นะครับแล้วก็โชคลาภเงินทองคุณก็จะมีกินมีใช้เข้ามาหรือถ้าคุณสามารถท่องจำและสวดได้ได้ร้อยแปดจบได้ยิ่งดีนะครับจะเกิดความเป็นมงคลค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอิทธิพลดวงดาวในเดือนนี้นะครับดาวซึ่งย้ายเป็นดวงแรกก็คือดาวพระอังคาร เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก นะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเนี่ยนะดวงชะตาอังคารย้ายหกธันวาคมหกแปด หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพการเงิน นะครับหมายถึงคนราศีพิจิกจะมุ่งมั่นตั้งใจไขว่คว้าที่จะหาเงินหาทองให้ประสบความสำเร็จและเป็นอุจจาวิราช นะครับมีโอกาสที่ดีนะมันจะมาเองไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นะครับอุปสรรคปัญหาจะทำให้คุณมีเงินมีทองด้วยเช่นกัน นะช่วงนี้ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนพฤหัส ถือว่าเป็นคู่สมพลคุณจะมีกำลังคุณก็ลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับของชาวราศีพิจิกนะพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาดาวพุธจะเดินหน้าเสริฐเนี่ยเจ็ดธันวาคมหกแปด เวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีพุธนี้เสริฐเข้าสู่มาทับลัคนาคนราศีพิจิก พุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะมรณะกุมรักระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดหนึ่ง นะครับแต่ในขณะเดียวกันลาภะลาภน้ำตกส้มตำก็จะวิ่งเข้าหาคนราศีพิจิกมีโชคลาภไปด้วย นะครับ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการงาน อังคารอาทิตย์ย้ายเนี่ยสิบหกธันวาคมหกแปดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที เลขหนึ่งมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมเลขหนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะด้วยเช่นกัน กรรมะกดุมภะตรงๆได้เงินจากงาน ดวงคุณลุยงานให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จให้ติดต่อดิวกับเพศตรงกันข้ามจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือให้ติดต่อกับผู้หญิงจะมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับและดาวการงานอยู่ในในเรือนพฤหัสเนี่ย นะจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม แต่ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และโทสะนิดนึงการโต้เถียงความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน นะครับเพราะอาทิตย์ผิดอังคาร ต้องระมัดระวังอาจจะมี เรื่องเงินเงินทองทองนะครับระวังหน่อย มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์จะย้ายเนี่ยวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศุกร์เนี่ย ย้ายเข้าสู่ภพการเงินด้วยเช่นกันครับ ช่วงนี้การเงินเป็นมหาจักร นะครับหมายถึงการเงินของคนพิจิกอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกแต่ก็ประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีได้มาก นะครับคู่สัญญาเจรจานำเงินนำทองมาให้รวมถึงคนรักคู่ครองก็สนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดี นะครับในช่วงนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์ร่วมกับดาว ดาวศุกร์ศุกร์อาทิตย์เป็นคู่สมพลจะมีหน้ามีตาในสังคมศุกร์ปักหวานอังคารรับเอาคนราศีพิจิกพูดให้ดีเข้าไว้เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับก็คือพูดให้ดีๆนะคิดก่อนพูดจะดีที่สุด มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพฤหัสบดี พฤหัสบดีพักเนี่ยยี่สิบสามธันวาคมหกแปดเวลา เจ็ดโมงสามสิบหกนาที นะครับดวงชะตาของคนพิจิกเนี่ยพุธ พฤหัสเข้า มรณะพินทุบาท นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคม ระวังการเงินมักมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือทางแก้คุณจะต้องนำเงินไปลงทุนทำธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งเพื่อให้ได้รับผลตอบกลับมา จะดีในดวงชะตา นะครับและในช่วงนี้ปุตตะมรณะระวังบุตรบริวารจะไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยหรือช่วงนี้บริวารมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้าออกก็ให้ออกไปเลยครับอย่าไปเหนี่ยวรั้งเข้าอย่าไปเหนี่ยวรั้ง ให้ออกไปเลยคุณจะได้รู้ว่าบริวารคนไหนดีไม่ดีแล้วก็คัดออกไป นะครับแล้วค่อยไปรับบริวารใหม่นู่นประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคม จะดีได้บริวารที่ดีๆเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงาน นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาว พระพุธเสริฐ พุธเสริฐเนี่ยยี่สิบหกธันวาคมหกแปดเวลาตีสี่สี่สิบแปดนาที พุธนี้เสริฐเข้าสู่ภพการเงิน นะครับเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวพฤหัส ทำให้เป็นเกษตรการเงินของชาวราศีพิจิกจะได้เงินมากและจ่ายมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี นะครับของชาวราศี พิจิกนะเออในดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้มีโอกาสได้เงินทางไกลได้เยอะด้วยคือได้มาจ่ายไปในดวงชะตาคุณแล้วก็ลาภก็จะได้ลาภก้อนโตด้วยเช่นกัน ของชาวราศีพิจิก นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่ห้าธันวาคมหกแปดเวลาตีห้าห้าสิบหกนาที จันทร์เพ็ญอยู่ที่ปัตตนิเล็งลัคนา นะครับแสงส่องมานะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจะมีโชคลาภเงินทองนะครับพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกแปด เวลา แปดโมงสี่สิบสาม นาที พระจันทร์ดับอยู่ที่ธนูภพการเงินวันที่ ยี่สิบ ระวังเรื่องเสียเงินเสียทองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคของคนราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยการงานของคุณให้ระมัดระวังนิดนึงมีคนคอยจับจ้องเพ่งเล็งคุณอยู่นะครับหรือแอบดูคุณอยู่เรื่องการทำงานต่างๆนานาและในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาหรือการทำธุรกรรมในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือจะมีเอกสารสัญญาต่างๆก็ได้นะครับถ้าในด้านนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับสัญญาต่างๆแต่ถ้าด้านไม่ดีอาจจะมีในเรื่องของคดีความหรือปัญหาข้อพิพาทด้านการเงินต้องระวังไว้ด้วยของชาวราศีพิจิกและดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านิดหนึ่งนะครับเศร้าไปเศร้ามาสุขสุขดิบดิบนะของชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระวังนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเข้าไว้ดีที่สุดนะในดวงชะตานะครับโอเคนี่ครบแล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ